ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3โดยมีผมอาจารย์เคนโด้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกไปฟังผลเมื่อวานที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ เมื่อวานนี้ก็สเต็ป3แตกนะครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลยนะครับเข้าทั้งหมด3ตัวพร้อมกับ คู่ต่ำอีก1คู่นะครับอาจารย์ให้ทั้งหมด4รายการก็เข้ากินเต็มหมดนะครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยคู่แรกก็เป็นมาโม บามอนบี้พบกับมาโมนะครับก็มาโมชนะไปนะครับ 2-0 อาจารย์ให้ต่อมาโมครับหน้าครึ่งควบลูกก็ 2-0 ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยส่วนคู่ที่2นะครับอาร์บอกนะครับกับมิดทิแลนด์อาจารย์ให้อยู่มิดทิแลนด์นะครับราคาใครต่อรอง พร้อมกับสกอร์ต่ำด้วยนะครับที่อาจารย์บอกไว้ก็เป็นมิดทิแลนด์เฉือนชนะไป 1-0 คู่นี้ก็กินเต็มครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ส่วนคู่ที่3นะครับลูเซนพบกับยังบอยนะครับคู่นี้ก็ ราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับเมื่อวานนี้ก็อาจารย์ให้ต่อยังบอยนะครับหน้าครึ่งลูกครับครึ่งลูกขาวครับก็ ชนะพลิกชนะไป4-3นะครับสุดมันเลยคู่นี้ก็กินเต็มเช่นเคยครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วย ส่วนใครที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP นะครับเมื่อวานก็กินเต็มนะครับ VIP อาจารย์ให้มาโม่นะครับก็ชนะ 2-0 กินเต็มส่วนสเต็ป3อาจารย์ให้3คู่ก็กินเต็มนะครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่หน้าใหม่แล้วก็ ที่ห้อง VIP ด้วยครับใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP ก็แอดไลน์ไปที่ kendokoty789 ได้เลยนะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับหรือใครจะติดตามที่ Facebook ก็เคนโดโคตี้ครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารไว้ที่นี่ทุกๆวันนะครับหรือที่อีกช่องทางหนึ่งครับก็ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับหรือทีเด็ดหลังโกอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะครับกดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะครับกับอีกช่องหนึ่งอาจารย์อย่าลืมนะครับที่ฝากไว้ให้ก็คือ ทีเด็ดบอลเคนโดโชเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับอาจารย์ก็จะมาให้บอล1คู่นะครับตัวเดียวเดี่ยวๆ1คู่เป็นแบบ VIP นะครับก็ไปกดติดตามกันครับที่ช่องใหม่นะครับ ช่องเดียวของอาจารย์อีกช่องหนึ่งของอาจารย์นะครับเป็นทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนี่ครับฝากติดตามไว้กันด้วยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3ครับวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกนะครับโอลิมปิกชายU23 1คู่นะครับคู่ระหว่างญี่ปุ่นพบกับเม็กซิโกเตะเวลา 18 นาฬิกาบ้านเราครับส่วนคู่ที่2ก็เป็นเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่าง FC โคเปนเฮเก้นพบกับซิลเคบอร์กนะครับเตะเวลา 3 ทุ่มบ้านเราครับส่วนคู่ที่3ก็เป็นฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับคูพีเอส พบกับอิลเวสครับเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับเตะเวลา 18 นาฬิกาบ้านเราเป็นฟุตบอลโอลิมปิกชายครับ U23 คู่ระหว่างญี่ปุ่นพบกับเม็กซิโกครับ ฟอร์มของทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับที่ผ่านมาก็ ก่อนที่จะมาเตะรายการนี้นะครับผ่านอะไรมาบ้างเริ่มกันที่ญี่ปุ่นเลยครับก็แพ้ไนจีเรียมาครับ5-4 เสมอโคลัมเบีย 2-2 ชนะสวีเดนนะครับ1-0 แล้วก็เสมอสเปน 1-1 และครั้งล่าสุดนะครับเตะ ในบ้านนะครับรายการนี้เลยนะครับ เมื่อ วันที่ 22 เดือน 7 ปี 21 นี่ครับก็ชนะแอฟริกาใต้มานะครับ1-0ครับก็เป็นการชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับที่ผ่านมาส่วนเม็กซิโกครับที่ผ่านมามีอะไรบ้างก็ เสมอให้กับเยอรมันนะครับ2-2ชนะฟิจิ 5-1 นะครับแล้วก็แพ้เกาหลีใต้ 1-0 และครั้งล่าสุดนี่ครับในรายการนี้เลยนะครับก็ชนะฝรั่งเศสไปครับ4-1ครับเป็นการชนะ2เสมอ1แพ้1ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันมานะครับก็ ย้อนกลับไปเมื่อ7เดือน8ปี 12นู่นเลยนะครับก็เป็นเม็กซิโกนะครับชนะญี่ปุ่นไปได้3-1นะครับส่วนตารางของทั้งคู่นะครับในรายการนี้ก็ ชนะกันมาคนละ1ครั้งนะครับ ตะกูดูรายการชนะกันมานะครับเนี่ยคนละ1ครั้งก็เป็นเม็กซิโกได้4เสีย1นะครับมี3คะแนนส่วนญี่ปุ่นก็ได้1ไม่เสียประตูนะครับก็มี3คะแนนครับ ส่วนคู่นี้เราจะเลือกเชียร์ทีมไหนเดี๋ยวไปดูที่ราคาออกมากันอีกทีก่อนนะครับ เรทเปิดมาวันนี้ครับให้เม็กซิโกนะครับเสมอเม็กซิโกครับนี่ครับอยู่เม็กซิโกนะครับก็เสียน้ำ5-4ครับ ได้ 8-5 เสียเต็มครับส่วนอยู่รองญี่ปุ่นครับได้เต็ม เสีย 9-1 นะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งลบ5ครับ2ลูกครึ่งลบ86ก็อยู่ต่อสูง ได้เต็มเสีย 94 ครับอยู่รองต่ำได้ 86 เสียเต็มครับ ส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ราคานี้ครับใครต่อรองครับก็ลบ12ข้างอยู่เม็กซิโกนะครับก็ได้ 92 เสียเต็มครับอยู่ญี่ปุ่นก็ได้เต็มเสียเต็มนะครับ 1-0 ครับส่วน ราคาสูงต่ำนะครับ สักครู่ครับ ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่1ลูกลบ5นะครับราคาของครึ่งแรกนะครับ1ลูกลบ5ลูกลบ85นี่ครับ อยู่รองก็อยู่รองต่ำนะครับได้85เสียเต็มอยู่สูงก็ได้เต็มเสีย93นะครับนี่คือราคาครึ่งแรกนะครับ อันนี้คือครึ่งแรก half time ครับที่ทานทำไว้ให้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น full time นะครับ อาจารย์จะแจ้งทุกท่านไว้เผื่อทุกท่านไม่ทราบว่าทางขวามีไว้ทำอะไรทางซ้ายมีไว้ทำอะไรนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ เลือกให้เชียร์เม็กซิโกไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์ดูจากฟอร์ม ครั้งล่าสุดนะครับของทั้งสองทีม ก็เป็นเม็กซิโกนะครับที่โอ้โหชนะฝรั่งเศสวันนั้นสุดสวยเลยนะครับส่วนญี่ปุ่นนี่ก็กว่าจะชนะ แอฟริกาใต้ได้เลยก็หืดจับเหมือนกันครับเป็นช่วงท้ายเกมนะครับคู่นี้อาจารย์มองว่าจากฟอร์มการเล่นนะครับที่วันนั้นดูทั้งสองทีมแล้วก็เป็นเม็กซิโกนะครับ ระบบทีมดูว่าค่อนข้างดูดีกว่านะครับการผ่านบอลมาเกตบอลมาก็อาจารย์ว่าเม็กซิโกน่าจะดีกว่าครับวันนี้ดูแล้วไม่น่าแพ้นะครับ อาจมีเฉือนชนะญี่ปุ่นได้นะครับก็อาจารย์จึงเลือกฟันธงไปที่ให้ต่อเม็กซิโกไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 วันนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่าง FC โคเปนเฮเกนพบกับซิลเคบอร์กครับเตะเวลา 3 ทุ่มบ้านเราฟอร์มของคู่เป็นอย่างไรมากันบ้างนะครับเราไปดูกันเลยครับเริ่มกันที่ FC โคเปนเฮเกนนะครับ ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีเสมอฮาวีโดฟนะครับ1-1 แล้วก็ชนะลิงบี้ 3-1 ชนะ CSKA มอสโกนะครับ 1-0 แพ้ลาปิดเวียนนานะครับ 1-0 เสมอเอาบอก 2-2 ชนะ โซติโน่นะครับ 4-1 ก็เป็นการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับส่วน ซิลเคบอกนะครับ ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดเป็นอย่างไรบ้างก็เสมอเฮลซิงเกอร์นะครับ 3-3 ชนะ เฟอร์เดนดิเซียนะครับก็ 2-1 ชนะ วีเจน 5-0 เสมอฮอเซนนะครับ 0-0 ชนะ ฮาวิโดฟ 5-1 และครั้งล่าสุดนะครับก็เสมอ ซอนเดอร์สกี้นะครับ0-0 ก็เป็นการชนะ 3 เสมอ 3 นะครับฟอร์มที่ผ่านมาของทั้งคู่ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูก็มีโคเปนเฮเกนชนะ 2-0 โคเปนเฮเกนชนะ 3-1 โคเปนเฮเกนชนะ 4-0 โคเปนเฮเกนชนะ 3-1 โคเปนเฮเกนชนะ 4-2 และครั้งสุดท้ายที่เคยเจอกันนะครับเมื่อปี 20 นะครับปีที่แล้วก็เป็นสเกอร์บอกเสมอโคเปนเฮเกน1-1 ครับก็เป็นโคเปนเฮเกนชนะได้ 5 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งครับ ส่วนตารางการแข่งขันนะครับของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับลงเตะกันมาแล้ว 1 ครั้งทั้งคู่นะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับลงเตะมาแล้ว 1 ครั้ง ลงเตะมา 1 ครั้งก็เสมอ 1 ครับได้ 2 เสีย 2 มี 1 คะแนนนะครับ แล้วก็เซคิบอกนะครับลงเตะมาแล้ว 1 ครั้งก็เสมอ 1 ครั้งเช่นเดียวกันครับมี 1 คะแนนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เลือกเชียร์ทีมไหนไปเดี๋ยวไปดูที่ราคาออกมากันอีกทีก่อนนะครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้โคเปนเฮเกนนะครับเป็นต่อ1ลูกขาวนะครับลูกบวก93นะครับต่อกับก็ เสียน้ำ87ครับได้87เสียเต็มส่วนยูรองซิลเคบอกนะครับได้เต็มเสีย93นี่ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่3ลูกนะครับ3ลูกขาวก็3ลูกบวก99นะครับอยู่ต่อสูงก็ได้91เสียเต็มครับส่วนอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย93นะครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับ เปิดมาที่โคเปนเฮเกนต่อครึ่งลูก-5นะครับครึ่งลูก-84ต่อสูงก็ได้เต็มเสีย92ครับอยู่รองต่ำได้84เสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ-10ครับ-92อยู่ต่อสูงก็ได้เต็มเสียเต็มนะครับ10ส่วนอยู่รองต่ำก็ได้92เสียเต็มครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อโคเปนเฮเกนเจ้าบ้านไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์ดูจากสถิติของทั้งคู่นะครับที่เจอกันมาทั้ง6นัดเป็นโคเปนเฮเกนขย่มขี่ได้ตลอดเลยนะครับทั้ง5นัดครับเป็นการเสมอแค่นัดเดียวนะครับอาจารย์มองว่าวัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้นะครับกับ สถิติที่เคยเจอกันมาแล้วก็ฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ทั้ง6นัดที่ผ่านมาดูว่าเป็นโคเปนเฮเกนทำได้ดีกว่าตลอดนะครับ อาจารย์จึงมองว่าคิดว่า1เม็ดคิดว่ามีแน่นะครับวันนี้ต่อไปแล้วลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับวันนี้เล่นในบ้าน3แต้มไม่น่าพลาดครับจึงเลือกให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่3วันนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์ครับก็เตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับคู่ระหว่างคูพีเอสพบกับอาเวสครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับฟอร์ม6นัดของทั้งคู่ที่ผ่านมาเริ่มกันที่คูพีเอสนะครับที่ผ่านมามีชนะ AC โอลูนะครับ2-0ชนะ AC โอลูอีก2-0นะครับแล้วก็แพ้ FC โนอา1-0ชนะ เวโคตี้ฮาก้านะครับ1-0แล้วก็มาชนะ FC โนอา5-0ครั้งล่าสุดก็เสมอวัสกาโปโดวานะครับ2-2เป็นการชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนทีมเยือนอเวสนะครับก็เป็นมีอะไรบ้าง มีแพ้ให้กับไซนาโจเอนะครับ1-0แพ้เฮลซิงกิ2-1ชนะตูคู2-1เสมอคอตก้า1-1ชนะฮาก้านะครับ1-0และครั้งล่าสุดก็คือแพ้ ไซน่าโจเอ็นนะครับ0-1 เป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับ ย้อนไปดูก็เป็นคูพีเอสชนะ 2-0 นะครับ เสมอกันมา 1-1 แล้วก็เสมอกัน 0-0 เสมอกัน 1-1 และ คูพีเอสชนะ 2-0 และครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับ เมื่อเดือน 5 นี่ครับ ปีนี้ก็เป็น เอเวสนะครับ ชนะได้ 3-2 ครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับ ลงเตะมาแล้ว 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 3 ได้ 18 เสีย 9 ครับ มี 25 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตารางขณะนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนอาเวสครับ ลงเตะมาแล้ว 12 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 5 ครับ ได้ 14 เสีย 15 มี 17 คะแนนรั้งอันดับ 7 ของตารางอยู่ขณะนี้นะครับ ส่วนเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนเดี๋ยวไปดูที่ราคาเปิดออกมากันอีกทีก่อนนะครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้คูพีเอสนะครับ เป็นต่อครึ่งควบลูกลบ5ครับ ครึ่งควบลูกลบ87 ต่อกลับก็ได้น้ำ93 ครับ ได้เต็มเสีย 93 อยู่รองก็ได้ 87 เสียเต็มนะครับ ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งลบ10 ครับลบ90 อยู่ต่อสูงก็ได้เต็มเสีย 98 นะครับ อยู่รองต่ำได้ 90 เสียเต็มครับ ส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับ เปิดมาที่ให้คูพีเอสเป็นต่อปปลบ5ลบ10 นะครับลบ90 อยู่ต่อคูพีเอสก็ได้เต็มเสีย 98 ครับ ส่วนอยู่รองอเวสนะครับ ได้ 90 เสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ 1 ลูกนะครับ หน้าครึ่งแรก 1 ลูกลบ5 ลูกลบ85 ครับ อยู่ต่อสูงก็ได้เต็มเสีย 93 ครับ อยู่รองต่ำได้ 85 เสียเต็มนะครับ นี่คือราคาของครึ่งแรกนะครับอาจารย์จะเขียนไว้ให้ครับ half time นะครับ อันนี้ก็ full time ครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ เลือกให้ลองเอลเวสไปดีกว่าครับ คู่นี้ราคาหน้าครึ่งลูกครึ่งควบลูกลบ5นะครับ แบบนี้อาจารย์มองว่าบอลคู่นี้นะครับ ดูท่าทางจะสูสีกันนะครับ จากเกรดบอลที่เจอกันมาแล้วก็สถิติที่เคยเจอกันมานะครับ ฟอร์มของทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกว่ากันมากนักนะครับ ชั้นบอลก็สูสีกันมาก อาจารย์มองว่าครึ่งควบลูก ดูท่าทางแพงไปนิดนะครับ อาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผลบอลสเต็ป3คู่ที่วันนี้อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ต่อเม็กซิโก ให้ต่อโคเปนเฮเกนแล้วก็ให้ลองอิลเวสไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับ คืนนี้ส่วนที่ใครจะแยกบอลเดี่ยวตัวเดียวนะครับ เน้นบอลตัวเดียววันนี้อาจารย์ก็ขอเน้นไปที่ให้เลือกต่อโคเปนเฮเกนไปเป็นVIP แบบทีเด็ดนะครับ คู่นี้ ส่วนใครที่ชอบสกอร์สูงต่ำนะครับ อาจารย์ขอเลือกให้เล่นบอลสกอร์สูงไปที่คู่คูพีเอสนะครับ คู่นี้อาจารย์มองว่าน่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับ เลือกให้ต่อสูงหน้า2ลูกครึ่งลบ10ไปมีลุ้นมากกว่านะครับคู่นี้รับทรัพย์แน่นอน ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือทัศนะอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้ หลังโกล์รายวัน บอลสเต็ป3ผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับอ้ออย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรือเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ก็แอดไปที่ เคนโดโคตี้789ได้เลยนะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าหรือใครจะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 นะครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3ผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ